การที่จิตเราหลุดไปคิดนะครับ แล้วเราดึงจิตกลับมาเนี่ย
อ่า
จิตกับความคิดเนี่ยอันเดียวกันไหมครับ หรือว่าคนละตัวกันครับ
จิตกับความคิดคนละอันตัวความคิดเนี่ยเป็นผืนนา ตัวจิตนี่คือลำแสงที่ไปหรือเมล็ดพืชที่ไปตั้งบนผืนนา
ครับ อย่างตอนนี้ผมตอนนี้เราเราอยู่กับลมหายใจ
อ่า
แล้วเราคิดแวบไปว่าเราไปทำอย่างนั้น
อ่า
แล้วเราบอกเฮ้ยไม่ได้ตอนนี้เรากำลังนั่งฟังธรรมอยู่
อ่า อ่าอ่า
เราดึงกลับมาตรงเนี้ย
ใช่
ไอ้ที่ดึงกลับมานั้นคือความคิดหรือคืออะไรครับอาจารย์
สัตว์สัตว์เป็นคนเดินมรรค
ครับ
เพราะสัตว์เป็นคนติดขันธ์ห้า
ครับ
ขณะที่คิดเนี่ยวิญญาณไปปฏิทิตัง
ครับ
ใน ในสัญญาแบบนั้นละที่กำลังคิด
ครับ ครับ
พอดึงกลับมาเนี่ยจิตดวงนั้นเนี่ยต้องดับ
ครับ
จิตดวงใหม่เกิด
ดึงกลับมาอยู่ตรงนี้ปัจจุบัน
เก็บอ่ากลับมาตั้งในปัจจุบันในกาย
อ๋อ อย่างนี้เราก็ดึงได้เรื่อยๆเลยครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องดึงได้เรื่อย
ไม่ว่าจะทำอะไรเราก็ดึงมันตลอดเช่นเราเดินอยู่
ๆใช่
สมมุติผมพูดกับอาจารย์อยู่ตอนนี้ครับ
ถูกต้องอืม
แล้วผมไปคิดเรื่องว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านแบบไหน
อืม
ผมดึงกลับมาเลยเพราะตอนนี้เราคุยกับอาจารย์อยู่นะ
อืม ใช่
อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ไหมครับ
ถูกต้องเลยเนี่ย ทำได้ตลอดเวลาและเนี่ยเป็นอริยะเลยอะ
อย่างนี้เราต้องฝึก ตลอด
โสดาบันเนี่ยจะทำแบบนี้ได้ได้อยู่ตลอดทั้งวัน
เพราะว่าผมผมใช้สูตรอย่างนี้ครับ
อืม
ที่ผมฟัง YouTube ที่พระอาจารย์สอนนะครับผมก็เลยคิดของผมเองว่า
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมคิดออกไปทางอื่น
อืม
เช่นผมกำลังกินข้าวอยู่
อืม
แล้วผมไปคิดว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จผมจะต้อง จะต้องไปไปทำสิ่งนั้น
อืม
ผมดึงกลับมาเลย
อืม
แล้วก็ผมก็บอกว่า เรากำลังกินข้าวอยู่นะ
อืม
ผมไม่บอกภรรยาด้วยครับ ไม่บอกใครเลยครับบอกตัวเองเรากำลังกินข้าวอยู่
อืมอืม อืม
อย่างนี้ถือว่าเป็นการดึงมาไหมครับ
ใช่นี่แหละนี่แหละตรงเป๊ะ อ่าดึง
อ๋อ อย่างนี้อย่างนี้โอเคแล้วเพราะผมผมพยายามผมทำอย่างนี้ไม่กล้าบอกใครเลยครับ
ทำได้ตลอดเลยนี่แหละ อ่าถ้าการเราเห็นจิตในจิต
กลัวว่าเดี๋ยวคนเขาว่าเราจะเพี้ยน
อืมนะ
ครับ อย่างนี้
เนี่ยเราเห็นเราเห็นการเคลื่อนไหวของจิตหมดนะเฮ้ยไปละดึงกลับ
ครับ อย่างนี้ถ้าผมทำถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ครับ
เป๊ะเลยเนี่ย
เพราะเมื่อกี้ผมคุยกับอาจารย์อยู่ตอนนี้ผมอยากจะไปสูบบุหรี่
อืม
ผมดึงจิตออกมาเลย
อ่า
ดึงดึงกลับมาว่าไม่สูบบุหรี่
อ่า
เพราะเรากำลังฟังอาจารย์อยู่นะ
ใช่ นั่นนะ พอเราดึงกลับมาเรื่อยๆนะ เราจะเห็นเกิดดับเรื่อยๆเนี่ยต่อไปมันจะจะเริ่มเข้าใจว่าเอ้ยจิตไม่ใช่ของเรา เนี่ยเข้าใจเอ้ยจิตไม่ใช่ของเราเดี๋ยวมันเกิดดับเกิดดับ เห็นว่ามันเป็นธาตุตามธรรมชาติความเข้าใจตรงเนี้ยมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ
อย่างอย่างตอนนี้พูดฟังพระอาจารย์สอนอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วมันมีจิตแวบหนึ่งว่า อยากจะกลับบ้านแล้ว
อืม
ผมดึงกลับบอกแล้วก็บอกเราฟังพระอาจารย์สอนอยู่นะ
อืม อืม
อย่างเงี้ย แล้วก็นั่งต่ออย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
นี้ถือว่าเป็นการดึงกลับแล้วใช่ไหมครับ
นะ เป๊ะเลยเนี่ยละนันทิเลยนะอืม
ขอบพระคุณครับ
เนี่ย ต้องทำเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยสูตรเนี่ย เราทำได้ตลอดเลย เราเราจะรู้ว่า หลักการตรงเนี้ย จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนเราทำได้ตลอดอืม